คอนโดกว้างที่จอดก็เยอะเหมือนกันเด็กๆฝั่งผมเขารู้จักกันหมดหรือแม้แต่เด็กจบใหม่เขาก็เลือกอยู่เพลินๆคอนโดกันทั้งนั้นพี่นนท์ แหมของพี่ก็มีราชพฤกษ์เวสต์วิวตึกสองกับกาญจนาภิเษกราชพฤกษ์แค่พูดชื่อก็รู้ๆว่าถิ่นเนี้ยของจริงและจะมีโครงการใหม่ด้วยนะนนทบุรีรัตนาธิเบศร์สองใกล้ทั้งรถไฟฟ้าใกล้ทั้งเซ็นทรัลนอร์ทวิลล์ที่จะเปิดใหม่แถมเลี้ยงสัตว์ได้ด้วย โคตรดีใกล้รถไฟฟ้าด้วยเอาเป็นว่าเรื่องนี้เรากินกันไม่ลงหรอกพี่แค่พูดชื่อเพลินๆคอนโดก็เป็นที่รู้จักทั้งในปทุมธานีและนนทบุรีอย่างเราๆแล้ว ที่อยู่อาศัยกินกันไม่ลงแต่เรื่องรับมรดกความเจริญจากป้ากรุงเทพแล้วเนี่ยก็คงต้องนึกถึงพี่มากกว่าเลยนะโยงมาได้ไงเนี่ยใครๆเขาก็พูดกันว่าถ้าป้าตายก็กูนี่แหละที่เป็นกรุงเทพคนต่อไป หมัดนี้ผมยอมพี่ก็ได้เพราะป้ารักผมน้อยกว่าพี่เท่านั้นเองแต่พี่นนท์อย่าลืมนะว่าในปริมณฑลไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวแล้วก็ไม่ใช่แค่พี่ที่ป้ารัก คนที่ป้าจะเลือกอาจไม่ใช่พี่ อาจจะเป็นในสมุทรปราการก็ได้สนามบินสุวรรณภูมิมันที่เดียว มันก็แดกพี่ไปครึ่งปากเกร็ดแล้วก็ให้มันเข้ามาเถอะกูไม่กลัวหรอกอยากได้นิคมไปสู้กับมันก็มายืมผมได้นะไม่ต้องเสือก นี่สมุทรปราการเหรอมันเจอแค่รถไฟฟ้าสายสีม่วงก็แพ้น็อกกูแล้ว ไม่ระวังผมก็ระวังมันเถอะพี่ถือว่าผมเตือน